อย่างที่บอกไปนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยผลสำรวจของนิด้าโพลออกมาส่วนวันนี้เป็นของอีกเจ้าหนึ่งก็คือสวนดุสิตโพลครับสวนดุสิตโพลวันนี้เขาไม่ได้สำรวจแค่เฉพาะพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะแต่ว่าวันนี้เอาทั่วประเทศเลยเฉพาะคนไทยที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งที่กำลังจะมาถึงนี้ดูซิว่านิยมพรรคการเมืองไหนมากที่สุดก่อนจะประกาศยุบสภาผลออกมาปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยก็นำโด่งอีกเช่นเดียวกันนะครับตามมาด้วยพรรคก้าวไกลเป็นอันดับ2แต่ว่า1กับ2เนี่ยห่างกันอยู่ถึง30กว่าเปอร์เซ็นต์ทีเดียวครับ ไปดูผลการสำรวจของสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับเขาไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเฉพาะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศในหัวข้อคนไทยนิยมพรรคการเมืองใดสำรวจไป 1,614 คนจากการสำรวจทางภาคสนามระหว่างวันที่ 1 ถึง 17 มีนาคม 2566 ก่อนจะประกาศยุบสภาไม่กี่วันผลออกมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะพรรคเพื่อไทยอันดับ 1 46.16% คือเกือบจะครึ่งอยู่แล้วอ่ะอันดับ 2 คือก้าวไกล 15.43% จะเห็นว่า 46 กับ 15 ต่างกันอยู่ถึง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะอันดับ 1 กับอันดับ 2 เนี่ย
อืม
ส่วนอันดับ 3 คือภูมิใจไทยลดลงมาเหลืออยู่ 11.12% ตามมาด้วยอันดับ 4 รวมไทยสร้างชาติพรรคเปิดตัวน้องใหม่แต่ว่าได้อันดับ 4 อยู่ที่ 8.73% อันดับ 5 พรรคเก่าแก่ที่สุดคือประชาธิปัตย์ 7.71% อันดับ 6 พลังประชารัฐแชมป์เก่า 7.11% แล้วก็อันดับ 7 คือไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์อยู่ที่ 1.43% 6 กับ 7 นี่ก็ต่างกันเยอะนะฮะ 7% กับ 1% อันดับ 8 ชาติพัฒนากล้า 0.53% อันดับ 9 เสรีรวมไทย 0.41% และพรรคอื่นๆรวมกัน 1.37% ทีนี้ถ้าเราไปเจาะตามกลุ่มอายุเนี่ยนะเขาไปเจอว่ากลุ่มคนอายุน้อยคือตั้งแต่ 18 เพราะว่าเริ่มมีสิทธิ์เลือกตั้งก็จะเริ่มที่ 18 นะไปจนถึง 30 เนี่ยเลือกพรรคก้าวไกลมากที่สุดเลยถึงร้อยละ 37.85 แต่กลุ่มอายุอื่นๆที่เหลือคือตั้งแต่ 30 ขึ้นไปจนแบบว่า สูงที่สุดอะ
อืม
เป็นพรรคเพื่อไทยหมดเลยฮะแล้วพอแยกตามภูมิภาคเนี่ยนะเขาเจอว่ากรุงเทพภาคกลางภาคเหนือภาคอีสาน นี่พื้นที่กรุงเทพกับภาคอีสานรวมกันนี่ก็จำนวนสสเยอะมากแล้วนะ
ครับ
เพื่อไทยชนะฮะ
อืม
เลือกเพื่อไทยเยอะสุดในขณะที่ภาคใต้ประชาธิปัตย์เยอะสุดนะ 24.71% แล้วที่น่าสนใจก็คือเมื่อก่อนภาคใต้เนี่ยเพื่อไทยแทบจะลงพื้นที่ไม่ได้ด้วยซ้ำอะแต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยอันดับ2คือเพื่อไทยนะนี่ภาคใต้นะรวมไทยสร้างชาติหรือภูมิใจไทยที่ประกาศว่าจะปักหมุดภาคใต้ดึงของประชาธิปัตย์มาให้ได้เนี่ย
ใช่
ไม่นะอันดับ2คือเพื่อไทยด้วยซ้ำคุณผู้ชมแต่ประชาธิปัตย์ยังรักษาแชมป์ของภาคใต้ ทีนี้ไปฟังคอมเมนต์วิเคราะห์จากคนทำโพลฮะนางสาวพรพันธ์บัวทองนักวิจัยของสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเขาวิเคราะห์บอกว่าคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยที่ยังคงพุ่งแรงและได้รับการตอบรับดีจากแทบทุกกลุ่มอายุ มีแค่กลุ่มอายุน้อยคือ 18-30 เท่านั้นที่จะนิยมพรรคก้าวไกลมากกว่า แต่ว่าต่อให้กลุ่มอายุ 18-30 ที่ก้าวไกลชนะเนี่ยรองแชมป์ก็ยังเป็นเพื่อไทยอยู่ดี สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าแคมเปญแลนด์สไลด์หรือเลือกตั้งแบบมียุทธศาสตร์ อาจจะกำลังเห็นผลจากคนที่ต้องการความเปลี่ยนแปลง และวิธีการที่จะมีเสียงข้างมากในสภาคือต้องรวมกันให้ได้เสียงมากกว่าเสียงสวจึงทำให้ผลโพลสะท้อนคะแนนนิยมของเพื่อไทยออกมาว่าครอบคลุมแทบทุกพื้นที่ครับ ในขณะที่พรรคการเมืองอื่นๆนะครับอาจารย์ก็บอกว่ามีนโยบายที่มุ่งเน้นตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนในระดับรากหญ้าเป็นหลัก เช่น การพักหนี้ 3 ปีของภูมิใจไทย บัตรสวัสดิการ plus 1,000 บาทต่อเดือนของรวมไทยสร้างชาติ นโยบายประกันรายได้พืชผลทางการเกษตรของประชาธิปัตย์หรือการเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็น 700 บาทต่อเดือนของพรรคพลังประชารัฐเป็นต้นครับ